อุ้ย สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เรามาเที่ยวกันนะ อุ้ย มีความสุขมากเลยอะ ที่ได้มาเที่ยวแบบนี้อะ ดูสิ อุ้ย กินไปเลยครับผู้ชมเอ้ย วันนี้ผมมาเที่ยวนะ ผมโคตรมีความสุขเลยอะ วันนี้ผมมาเที่ยวทะเลด้วย ผมชอบมากเลยนะทะเลอะ ผมมีความสุขทุกครั้งเลยอะ ผมมีความสุขทุกครั้งนะ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่ทะเลนะครับ โอ้โห ผมชอบมากเลยนะทะเล <laughs> ผมชอบมากเลย ดูสิ นี่ โอ้ย ผมชอบมากเลยนะทะเลอะ ผมมีความสุขมากเลยนะ ทุกครั้งอะที่ผมมาอยู่ทะเลอะ ผมมีความสุขมากเลย <laughs> ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ผมจะมีความสุขขนาดนี้อะ โอ้โห ท่านผู้ชม ผมมีความสุขมากเลยทะเลอะ ผมชอบมากเลยนะทะเลอะ ผมมาอยู่ที่ทะเลอะ ผมมีความสุขอะเนี่ย ทะเลอะ ผมเคยเล่นน้ำทะเลนะ แต่ว่าน้ำอะมันเค็มมาก เค็มเหมือนเกลือเลยท่านผู้ชม อุ้ย น้ำเค็มมากเลยอะ ผมคิดว่าถ้าผมกินไปนะ ผมคงตาย เพราะว่ามันเค็มมาก <laughs> แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำทะเลก่อน